คุณพจนีคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคะถือว่าน้อยลงอย่างชัดเจนนะคะในฝั่งของกัมพูชาที่มีการยิงปืนใหญ่รวมถึงจรวด BM-21 เข้ามาบริเวณชายแดนด้านปราสาทตาควายนะคะรวมถึงเนิน350นั้นลดลงค่ะหลังจากที่ฝั่งไทยนะคะมีการโจมตีด้วยปืนใหญ่ยิงกดดันหน้าแนวอย่างต่อเนื่องจนทำให้ในส่วนของกัมพูชานั้นเสริมกำลังเข้ามาไม่ได้ค่ะ เจ้าหน้าที่ชรบตั้งด่านสกัดรถบนถนนเลียบชายแดนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เพื่ออำนวยความสะดวกให้รถพยาบาลและรถส่งกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ได้สะดวกเพราะในพื้นที่ปราสาทตาควายและเนิน350ยังมีการปะทะกันต่อเนื่องค่ะ ตลอดทั้งวันนะคะเสียงปืนใหญ่จากฝั่งไทยยังยิงสนับสนุนหน้าแนวเพื่อให้กำลังพลเข้าควบคุมพื้นที่เนิน350รวมถึงนำร่างทหาร2นายที่เสียชีวิตออกจากพื้นที่หลังมีรายงานว่าพบร่างแล้วแต่ยังไม่สามารถนำออกมาได้ซึ่งชุดชรบบอกว่าเสียงปืนฝั่งกัมพูชาเงียบกว่าทุกวันแต่ยังวางใจไม่ได้ค่ะ
ถ้าเขาว่า คนไทยเราเน่ะก็ว่าเอาศพออกเขาก็จะ ตรึงกำลังไปให้มันเต็มที่แล้วนะครับ แต่ศพยังเอามาไม่ได้แต่เห็นแต่เจอแล้วครับแต่เอาออกมาไม่ได้
มองทำไมออกไม่ได้คะเพราะ
ก็เพราะไอ้พวกไอ้นั่นเยอะครับมันวางพวกระเบิดพวกอะไรเยอะมันนั่นครับ
ส่วนชาวบ้านที่ยังอยู่ในชุมชนบอกว่าวันนี้กัมพูชายิงปืนใหญ่และจรวด
อันตราย
BM-21 เข้ามาน้อยลงส่วนหนึ่งอาจเพราะอ่อนแรงนะคะเนื่องจากถูกตัดการส่งกำลังเพราะทหารไทยนะคะยังยิงกดดันต่อเนื่องทำให้ไม่สามารถเสริมกำลังเข้ามาได้ชาวบ้านบอกว่าโอกาสนี้ต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จก่อนที่จะเจรจาหยุดยิงนะคะไม่เช่นนั้นก็จะกลับมีปัญหาในพื้นที่อีกค่ะ
ให้ถึงที่สุด ให้มันยกธงยอมแพ้ได้ยิ่งดีครับมันจะได้ไม่คุยต่อไปได้ว่ามันยังไม่ยอม ถ้าตราบใดมี มือที่สามมามันก็ยัง ไม่ยอมรับว่ามันยอมแพ้ วันดีคืนดี มันคิดว่ามันยังไม่ได้พูดว่ามันยอมแพ้ มันก็มาหาเรื่องเราอีกครับชายแดนก็จะเดือดร้อนไปอีก แบบ ไม่จบไม่สิ้นครับ ชาวบ้านก็เดือดร้อนไปเรื่อยๆ
สอดคล้องกับข้อมูลของกองทัพที่แถลงสถานการณ์ด้านปราสาทตาควายและเนิน350ในวันนี้นะคะที่พบว่ากำลังพลของกัมพูชาเริ่มอ่อนแรงหลังถูกโจมตีจากไทยอย่างหนักทำให้ทหารกัมพูชาเสริมกำลังเข้ามากว่า100นายไม่สามารถตอบโต้ได้เต็มที่บางส่วนเริ่มถอนกำลังขณะที่การยิงจรวด BM-21 เข้ามาในพื้นที่ลดลงตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้มีเพียง17ครั้งทำให้ไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะแม้ว่าตอนนี้นะคะในส่วนของการตอบโต้ในฝั่งกัมพูชาจะเบาบางลงนะคะเนื่องจากในฝั่งไทยค่ะมีการใช้ปืนใหญ่ยิงสกัดหน้าแนวเพื่อกดดันอย่างต่อเนื่องเพื่อหวังจะเข้าควบคุมเนิน350ให้ได้แบบเบ็ดเสร็จและก็นำร่างของทหารไทยทั้งสองนายออกมาให้ได้นะคะทำให้ตอนนี้ค่ะในส่วนของพื้นที่เองนะคะก็ยังคงวางใจไม่ได้นะคะเพราะว่าจากการตรวจสอบก็ยังพบหน่วยรถถังของกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ค่ะคุณพึ่งนภาคะ
ค่ะขอบคุณคุณพจนีค่ะ